เป็นวิธีแกะเปลือกเงาะไม่ต้องใช้มีดนะคะ เราจะใช้นิ้วโป้งสองนิ้ว เราก็เลือกตรงไหนก็ได้ ตรงนึงแล้วก็ นี่ เราก็เอานิ้วโป้งอะ นิ้วโป้งเนี่ย เราไม่ได้ใช้เล็บนะ เราใช้นิ้ว กดลงไปนิดนึง ก็หักมันก็จะได้เป็นเงาะออกมาแล้ว แค่นี้เราก็กินได้แล้ว มือบนนะ เราก็บีบจับมันไว้ให้แน่นๆ แล้วก็นิ้วโป้งเนี่ย เราก็จิกเข้าไป ได้แล้ว เงาะแสนอร่อย เราก็กินได้เลย ไม่จำเป็นต้องมีมีดเราก็กินเงาะได้